สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปภาวรินทร์ ตระกูลราช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชริยาสะอาดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเด่นภูมิแซ่เติ้ลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนพชนันท์ เจตจักการ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
พวกเราจะมาถอดบทเรียนฐานประดิษฐ์ลูกตีนเป็ดค่ะ ฐานประดิษฐ์ลูกตีนเป็ดมีเงื่อนไขอะไรบ้างคะ
มีสองเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้ หนึ่ง รู้จักลูกตีนเป็ดที่ปลูกอยู่ในโรงเรียน สอง การใช้ประโยชน์จากลูกตีนเป็ดที่อยู่ในโรงเรียนนำมาประดิษฐ์เป็นรูปสัตว์ต่างๆ และที่ปลูกต้นไม้ได้ค่ะ สาม วิธีการเตรียมลูกตีนเป็ดที่อยู่ในโรงเรียนนำมาทำเป็นชิ้นงานต่างๆ สี่ รู้จักวัสดุอุปกรณ์และวิธีใช้งานอย่างเหมาะสม ห้า รู้จักการออกแบบชิ้นงานจากลูกตีนเป็ด หก รู้วิธีการและขั้นตอนการทำชิ้นงาน และ เจ็ด รู้ระยะเวลาในการประดิษฐ์ เงื่อนไขคุณธรรม หนึ่ง มีความรับผิดชอบต่อการประดิษฐ์ชิ้นงาน สอง มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน สาม มีความอดทนในการประดิษฐ์ชิ้นงานให้สำเร็จ และ สี่ มีความประหยัดในการใช้ลูกตีนเป็ดและวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ชิ้นงานค่ะ
แล้วมีหลักการอย่างไรบ้างคะ
มี สาม หลักการครับ หลักการที่ หนึ่ง พอประมาณ หลักการที่ สอง มีเหตุผล และหลักการที่ สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หลักการที่ หนึ่ง พอประมาณ หนึ่ง เตรียมลูกตีนเป็ดและอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อการทำชิ้นงาน สอง ดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการตามที่กำหนด สาม ใช้อุปกรณ์อย่างคุ้มค่า สี่ ชิ้นงานสำเร็จถูกต้องตามขั้นตอนและเวลาตามที่กำหนด หลักการที่ สอง มีเหตุผล หนึ่ง เพื่อลดความสิ้นเปลืองและเวลาในการเตรียมลูกตีนเป็ดและอุปกรณ์ต่างๆ สามารถประดิษฐ์ชิ้นงานได้อย่างราบรื่น สอง เพื่อทำชิ้นงานจากลูกตีนเป็ดเสร็จตามเวลาที่กำหนด สาม เพื่อนำลูกตีนเป็ดและอุปกรณ์ต่างๆ นำมาประดิษฐ์ชิ้นงานได้ตรงตามความต้องการที่เพียงพอ สี่ เพื่อทำงานบรรลุผลตามที่วางแผนไว้ และหลักการที่ สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หนึ่ง จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ล่วงหน้าให้เพียงพอกับการทำชิ้นงาน สอง ศึกษาวิธีการและวางแผนการทำงานในการร่วมกันในการประดิษฐ์ สาม ใช้อุปกรณ์อย่างรอบคอบระมัดระวัง สี่ การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในการทำงาน เพื่อให้งานเสร็จทันเวลาตามที่กำหนด
และมีกี่มิติคะ
มีสี่มิติค่ะ มิติที่หนึ่งด้านวัตถุเศรษฐกิจ มิติที่สองด้านสังคม มิติที่สามด้านสิ่งแวดล้อม และมิติที่สี่ด้านวัฒนธรรมค่ะ มิติที่หนึ่งด้านวัตถุเศรษฐกิจ คือการเลือกใช้ลูกตีนเป็ดที่มีอยู่ในโรงเรียนอย่างคุ้มค่าและสร้างรายได้ให้กับตนเองค่ะ มิติที่สองด้านสังคม คือการทำงานร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลและรู้จักแบ่งปันค่ะ มิติที่สามด้านสิ่งแวดล้อม คือการลดปริมาณขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ มิติที่สี่ด้านวัฒนธรรม คือการนำภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาปรับใช้และสืบสานภูมิปัญญาไทยในท้องถิ่นค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอถอดบทเรียนฐานประดิษฐ์ลูกตีนเป็ด เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะตีนเป็ดเนี่ยมันมีชื่อเฉพาะมันไหม มันชื่อต้นอะไร
ต้นตีน
ตีนเป็ด เราเคยเรียกแบบตีนเป็ดเนาะ หนูรู้ชื่อไทยๆมันไหม ชื่อจริงๆมัน เงื่อนไขความรู้เนาะ นะ คือคือ